นี่ตลาดศาลเจ้า
มากันสองคนเหรอผม จอดจอดในรถนะ จอดรอในรถ
ดู โอ้ของกินเยอะแยะเลยผัดไทย แล้วเนี่ยผัดไทยร้านนี้ดังเนี่ยเหรอ
อ่าใช่ใช่เอารู้จักนี่มาจากปทุมยังรู้จักเลยแม่ แกมาเที่ยวครับพาแกมาเดินมาเดินทัวร์
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินถ่ายก่อนครับ
เดี๋ยวแกมาถ่ายเป็นยูทูบเบอร์ครับ ผมไม่รู้ว่าจะกินอะไรหรอรอดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักแป๊บนึงครับ
เดินละ โอ้เฟิร์สรู้จักคนเยอะเลยนะ
ศาลเจ้าที่ผมเดินโตมาตั้งแต่เด็ก
พามาเดินดูตลาด ศาลเจ้าครับ ตลาดศาลเจ้า ที่สุราษฎร์ธานี ของกินเยอะแยะมากเลยครับ ก็ เดี๋ยวเดินดูก่อนว่าจะกินอะไรบ้าง นี่ร้านอะไรอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว ซูชิ
ซูชิอ่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
น้าถ่ายเลย
เออเออ
อ๋อไม่ได้ถ่ายตลอดเหรอ
ไม่ได้ถ่ายตลอดแหละเพราะว่าถ่ายแล้วก็ตัด
เป็นอาหารใต้เลยครับนี่เข้าอาหารใต้เลย
นี่เหรอแกงน้ำเคย
ใช่แกงน้ำเคย ถ้าเทียบแล้วก็จะเหมือนไอ้พวกเนี้ยพวกแกงเปิดแกงอะไรของอีสานนะ
อ๋อเหรออ๋อ
เออ ก็จะมีผักมีเนื้อหน่อยๆ
คล้ายๆมันใส่ อ่า
จะไม่ได้เน้นเน้นกินเป็นอะไรสักอย่างคือกินรวมแบบรวม
อืม
รสเผ็ดเผ็ด ได้มาหกครับ
ขนมจีน เฮ้ยน่ากินว่ะ
อ่าครับเป็นกิน ขนมจีนผัดไทย
ผัดไทยซีฟู้ด
นี่คนไม่เยอะนะพูดถึงนะถ้าปกตินะดูแล้วไม่เยอะนี่เห็นยังไม่แน่นเลย
นั่นเหรอ
ครับ
ปกตินี่คนจะแน่น
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเอ่อช่วงถ้าเป็นเทศกาลไม่มีโควิดเดี๋ยวคนแน่นมากเลยนะเพราะว่าเขา
อืม
คนจาก จากทั่วจังหวัดสุราษฎร์อ่ะเขาจะมาลงกันในในในตลาดเพื่อที่จะมาทำบุญเรือพระก็เราจะจอดเป็นร้อยลำอย่างเงี้ยเขาจะมาหยอดหยอดลำละบาทแล้วก็แล้วแต่ศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ เออ
คนจะเยอะ น้าอยากกินอะไรอ่ะต้องถามน้าก่อนน้าเดินก่อนเดินก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวจะมีซาลาเปาทอดครับอร่อย
สั่งไว้ก่อน
อร่อยร้านนี้แล้วก็ไอ แบบ
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกอะไรครับ
น้ำฉีด
นะ
น้ำฉีดเย็นซ่า น้ำโบราณน้ำจรวด เรียกหลายชื่อ ประจวบเรียกน้ำเรียกน้ำ
อร่อยอร่อย
เรียกน้ำมะเน็ต
สดชื่นนะ สดชื่น
อะไรครับผมว่า
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดินมาอีกนะเพราะว่าเดี๋ยวเดินกลุ่มนี้แล้วก็เดินมา
เออเออ
เอาไหมอันนี้อันนี้กินไหมอันนี้กินไหม
อะไรอ่ะ
นี่ของโบราณเลยนะเจ้าดั้งเดิมเลยซาลาเปาทอด
เออเหรอ เออเออเอา
แป้งครับแป้งแล้วเอามาทอดสั่งไว้ก่อนแล้วมาเอาไหม
อ่าอ่าสั่งไว้ก่อนก็ได้
น้าอะไรอ่ะมันมีไอ้เนี่ย
เอาซาลาเปาทอดอ่ะ
แล้วก็ถั่วเผือกเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลย
เอาเอาอย่าง
อ่าถั่วเผือกหมด
เอาอะไรอย่างอะไรเอาละเอาซาลาเปาทอดแล้วกันครับ
เอากี่ชิ้นครับสักห้าชิ้นไหม
เอาสอง เอาห้าชิ้นก็ได้
ห้าชิ้นครับ เดี๋ยวมาเอา จ่ายไว้ก่อนก็ได้หนึ่งร้อย สี่สิบบาทเนาะ นี่ครับ ไปเดี๋ยวมาเอานะ
ไปไป ไปเดินดูแล้ว
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ
<laughs> อ่ามีขนมหวานเยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้ของกินเต็มไปหมด
ไก่ของกินเพียบเลย
มานี่คือเอาละใครมาแล้วไม่ได้ของกินนี้ แม่สวัสดี เออนั่นว่ะ ขายของอยู่ไม่เป็นไร
หอยทอด
มีหมด พิซซ่งพิซซ่ามาล่าก๋วยเตี๋ยวข้าว น้ำผลไม้
โอ้มี
มีทุกอย่าง
เยอะแยะเลยนะ
เยอะนะของกิน มาแล้วอ้วนแน่ที่เนี้ย มาได้กินแน่
เขากลางวันนี้เขาเปิดไหม
ไม่ไม่ครับเปิดแต่ตอนเอ่อสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
อ๋อเหรออ๋อ
ครับ มีหลายอย่างนี่ก็เพาะปลาข้าวขาหมูลุงโต้งอ่า
ลงตรง ลงตรงนี่คืออาหาร
อาหารเออเขาเรียกว่าเป็นเรียกเป็นชื่อประจำท้องถิ่นที่เขาเรียกกันมันจะเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแต่มันไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวมันเป็นเส้นเส้นหมี่ขาว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็จะมีเนี่ยครับพวก หมู หมูสับเอามาทอดแล้วก็ปรุงรสมันจะมีรสชาติแบบกลิ่นพริกไทยอ่าแล้วก็พวกลูกชิ้นปลาแผ่นกระดูกหมูอะไรพวกเนี้ยครับหนังหมู
เนี่ยเหรอ อ๋อ ครับ
อ่าเป็นชื่อของท้องถิ่นของสุราษฎร์ที่เขากินกัน
ของชอบ ขนมจีน น้ำยาปูสุราษฎร์ ตลาดศาลเจ้าอร่อย อืม วันนี้ก็มากับสปอนเซอร์ใหญ่ อ่าเสียเฟิร์สเสียเฟิร์ส
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ น้าต่อพาทัวร์พาน้าต่อชิมอ่า อาหารพื้นถิ่น ก็มีหลากหลายนะครับแต่น้าต่อเลือกที่กินเมนูแรกก็เป็นเอ่อขนมจีนน้ำยาปู
น้ำยาปู
อันนี้เป็นสูตรของบ้านซ่อง บ้านซ่องก็คืออำเภอหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
ก็จะ
อร่อยมาก
รสชาติก็นั่นแหละครับจะคล้ายจะคล้ายๆกันหมดแหละถ้าเป็นเป็นเป็นแกงใต้แต่ว่านั่นแหละอยู่ที่ว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อย
อืม
เนี่ยกินแบบเครื่องเคียงพวกผักสดผักดอง
มาสุราษฎร์ ประทับใจอ่ะ ต้องมาเดินเที่ยวตลาด ศาลเจ้านะ ของกินเพียบเลยครับ
เครื่องแกงไว้ง่าย
วันนี้ก็
ใส่ถั่ว
มาชิมอ่าเขาเรียกผัดไทย
ผัดไทยท่าฉางครับ
ผัดไทยท่าฉางนะครับ
อ่าท่าฉางก็อำเภอหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกัน
อ๋อครับ ก็ เป็นผัดไทย
อาหารพื้นถิ่น
ผัดไทยที่ว่าทำด้วย ด้วยเตานะ เตาอะไรเขาเรียกเตา
เอ่อใช้เตาถ่าน
อ่าเตาถ่าน
ยังผัดแบบดั้งเดิมอยู่ใช้เตาถ่านผัด
อ่าที่มาหากินที่อ่าตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์นะครับ อันนี้ให้ชิมชิมให้ดูครับ
ปรุงรสได้มีพริกมีน้ำปลามีพริกมี
อืม
ชอบแบบไหนกินนะ
เนื้อปรุงแล้ว
มันไม่ใช่ผัดไทยแบบผัดไทยจีนๆผัดไทยแบบคนภาคใต้
ผัดไทยโบราณ คืออันนี้ไม่ต้องปรุงแล้วครับอร่อยจริง ถ้าคนกินเผ็ดก็ใส่พริกหน่อย
อืม
อืม บีบมะนาวเท่าไหร่ อันนี้พิเศษเท่าไหร่เนี่ย
เออน่าจะอยู่ เท่าไหร่เดี๋ยวนะ สี่สิบ สี่สิบห้าบาทอยู่ราวๆนี้ครับไม่เกินห้าสิบบาท
อืม สี่ห้าบาทถือว่าไม่แพงนะ
ใช่ไม่แพง
ได้กุ้งด้วย
ตลาด night market อาหารไม่แพงครับ
อืม อร่อยมาก ปกตินี้ก็ เดินตลาดเกือบทุกวันเลยป่ะ
อะไรนะครับ
เดินตลาด
ผมเหรอ
อืม
ไม่ไม่ครับไม่ เพราะว่าเราก็มีร้านประจำของเราบางทีก็กินวนไปวนมาตลาดนี่คือมาเหมือนกับบางทีอยากกินสักสองสามอย่างถึงจะมาครับ
ครับ
มากินน้ำมากินน้ำบัวบกกินซาลาเปาทอดกินก๋วยเตี๋ยวกินผัดไทยนะ
ตลาดศาลเจ้าเนี่ยเป็นตลาดที่ขึ้นชื่อดังดังมาก
ที่สุราษฎร์นะ
อืมติด top คือ
อ๋อ
search
ในมาร์เก็ตใช่ไหม
อ่า คือถ้า search อ่ะ
ในสุราษฎร์เหรอครับ
จะเออ
อ๋อใช่
จะขึ้นก่อนเลย
ครับ
ถือว่า เออเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นแบบว่า
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คจุดเช็คอิน
เออแลนด์มาร์ค เช็ค
แลนด์มาร์คสุราษฎร์ครับ
อืมอร่อย
อะโวคาโด
เดี๋ยวกินให้หมดแล้วครับ ก็เดี๋ยว จะปิดคลิป สำหรับทริปอ่าเที่ยวสุราษฎร์ อ่าตลาดศาลเจ้านะ ก็มากับ ผู้สนับสนุนใจดี
ดีครับเรียนเชิญนะครับแขกเอ่อจากเพื่อนๆต่างจังหวัดนะครับถ้ามาสุราษฎร์ก็อย่าลืมนะครับตลาดศาลเจ้านะครับเป็นตลาดเอ่อตอนเย็นนะครับก็อาหารหลากหลายนะครับ
<laughs>
ลองมาลองมากินมาดูมาใช้ชีวิตมาดูว่าคนสุราษฎร์กินอยู่กันยังไงนะครับวัฒนธรรมการกินเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มเอ่อจะคลี่คลายเรื่องเอ่อ ปลดล็อก เอ่อเรื่องเอ่อเคอร์ฟิวกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับขอเรียนเชิญนะครับ สะดวกเอ่ออยากท่องเที่ยวนะครับก็ เรียนเชิญนะครับสุราษฎร์มีอีกหลายที่นะครับที่เอ่อเป็นที่ เอ่อให้ ให้เอ่อเขาเรียกอะไรนักท่องเที่ยวได้ได้มาสัมผัส ทะเลภูเขาเรามีครบนะครับทะเลภูเขาน้ำตกเขื่อน ครับผมก็ มาครับมาใช้ชีวิตกัน
ก็ ที่สุราษฎร์ก็มีที่เที่ยวเยอะ แต่ว่าเราก็ ช่วงที่นี้มันยังแบบ มันยังไม่เปิดเต็มที่ครับ เกาะก็ยังไม่ไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะ
อ่า
เกาะหมุยนะ เกาะสมุยเกาะพะงัน ก็รอช่วง น่าจะปีใหม่นะน่าจะ
ใช่ครับตอนเขาดาวอ่ะ
ใช่ เขาดาว
ลองรู้ว่าอ่าต่างชาติเขาจะเขาจะกล้าเข้าเข้ามาหรือเปล่านั้นตอนนั้น
เข้าเข้าอ่ะเห็นมี ข่าวอยู่ว่ามีนักท่องเที่ยวจองมา
เพราะว่าของ
จองทัวร์จองทัวร์ด้วย
ของต่างประเทศมันมันมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วไงหน้า winter อะหน้าไอ้ฤดูหนาวของเขาอ่ะหิมะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะจะเหมือนกับว่าอยากอยากจะอยากจะมาโซนเอเชีย
อืม ครับ ครับ ครับ
มาจากว่าได้ง่ายหนีหนาว
อืม
มาเสพบรรยากาศร้อนๆฝั่งฝั่งฝั่งอ่าตะวันตะวันออก นี่ถ้าไม่ติดติดว่าเอ่อนี่นะ full moon นะตอนเนี้ยที่เกาะพะงันนะ
อืม
full moon full moon โอ้เทศกาลใหญ่โตเลย
นะ นะอยากไปมากครับผม
โอ้ อยู่กันเดินกันนี่คือเบียดเสียดเหมือนตลาดเลยอะชายหาดว่ากว้างๆยัง
เออ
ยังแคบอะ
แคบเลย
คนเยอะฝรั่งเยอะ
โอเคครับ
อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ